โอ้ยวันนี้อย่างร้อนอ่ะ
เฟิร์สเดี๋ยวฝากไปเอาของที่ส่วนกลางให้หน่อยดิแล้วเรียกรีบตามมาเรียนด้วยนะ
มีเรียนเหรอมีเรียนอีกเหรอเพื่อน งั้นเพื่อนเราบอกกับเราไปได้ปะพี่อยากใส่อ่ะคิดถึงด้วย
ไปอ่ะ
โอ้ยไม่ยากหรอกเพื่อน หัวแก๊ปได้เหมือนกัน
นี่
เท่กว่าด้วย
เท่แล้ว
เราตัดผมสั้นนะดิไปแล้วเดี๋ยวเรารีบไป
โอเคเจอกันรีบมา
แม่งอย่างร้อน ใครตีวะ เฮ้ย เธอเป็นใครอะ
ฉันฟ้าเป็นวิญญาณที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนนายไง แล้วดูนี่สิ
โห ใครจะคิดผีจะมาสอนเรื่องแบบเนี้ย
อยากจะมาพินผีรุ่นน้องฉันได้ไงฮะ หมวกกันน็อกมันไม่ใช่แค่แฟชั่นนะเฟิร์ส มันคือชีวิตของนายอ่ะอ๋อฉันยังไม่ได้ใส่หมวกให้เธอเลย เอาไปใส่ด้วย
โหฟ้าเธอเป็นห่วงเราขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เราถามเธอหน่อยดิถ้าตายแล้วมีพลังวิเศษอะเราอยากตายมั่งอะ โอ้ย
พลังเดียวที่เธอจะได้คือพลังหัวแตกหน้าแบบเนี้ย
โหงั้นเราไม่เอาดีกว่าพลังแบบนั้นอะขอเป็นคนหน้าตาดีใส่หมวกกันน็อกดีกว่า เปลี่ยนหมวกดีกว่า
ขับมอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะคะ